โทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงกลับเปิดใช้งานได้เองโดยไม่ทราบสาเหตุ เพียงเพราะฉันทำโทรศัพท์หาย เด็กผู้หญิงคนนี้ พวกเขาถูกติดตามและเฝ้าสังเกตตลอด 24 ชั่วโมง แต่เธอไม่รู้เรื่องนี้เลย ทุกอย่างเริ่มต้นจากสมาร์ทโฟน นามิเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่ง เหมือนกับพวกเราส่วนใหญ่ การทำงานและชีวิตประจำวันของฉันพึ่งพาโทรศัพท์มือถืออย่างมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง นามิทำโทรศัพท์หายโดยไม่ตั้งใจ เพื่อนสนิทของนามิโทรมาหาเธอ ฉันทราบมาว่ามีคนพบโทรศัพท์เครื่องนี้ ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะเป็นผู้หญิงที่สุภาพมาก นามิได้ติดต่อบุคคลนั้นทันที พวกเขาตกลงที่จะไปพบกันที่ร้านกาแฟของพ่อของนามิเพื่อนำโทรศัพท์ไปคืน แต่เธอไม่รู้เลยสักนิด คนที่เจอโทรศัพท์ของฉันไม่ใช่ผู้หญิงเลยสักนิด การสนทนากับเธอทางโทรศัพท์ คำตอบดังกล่าวถูกบันทึกไว้ล่วงหน้าโดยใช้ซอฟต์แวร์เปลี่ยนเสียง ตามเนื้อหาของการสนทนาทางโทรศัพท์ อาจุนชายลึกลับเป็นคนแรกที่รู้ชื่อของนามิ ต่อมาตามข้อความที่ส่งมาจากโทรศัพท์มือถือ ฉันเจอ account โซเชียลมีเดียของนามิในแอปโซเชียลมีเดียแอปหนึ่ง จากนั้นจึงพิจารณาจากภาพเซลฟี่และเนื้อหาอื่นๆในบัญชีนั้น เราได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนามิมาอีกแล้ว ตามข้อมูลที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย อาจุนพยายามปลดล็อกโทรศัพท์ของนามิ ฉันพยายามหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จ แต่ในไม่ช้า เขาคิดไอเดียที่ดีขึ้นมาได้ นามิและคนอื่นๆ อยู่ที่ร้านกาแฟ อาจุนโทรมา เธออ้างว่าเธอทำหน้าจอโทรศัพท์แตกโดยไม่ตั้งใจ จากนั้นจึงถูกส่งไปยังร้านซ่อมใกล้เคียง พวกเขายังใจดีจ่ายค่าซ่อมแซมให้ด้วย แต่ฉันจำเป็นต้องซ่อมโทรศัพท์ ต้องกรอกแบบฟอร์มขอซ่อมแซม หนึ่งในขั้นตอนคือการป้อนรหัสผ่านเปิดเครื่องโทรศัพท์ นามิเขียนรหัสผ่านลงไปโดยไม่ได้สงสัยอะไรเลย เธอไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งที่เธอกำลังเขียนนั้น นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ด้วยรหัสผ่าน อาจุนปลดล็อกโทรศัพท์ของนามิได้สำเร็จแล้ว การใช้เวลาในการบำรุงรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ เขาฝังโปรแกรมสอดแนมเข้าไปในโทรศัพท์ก่อน เพื่อใช้ควบคุมจากระยะไกล ต่อมาได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด จากนั้นฉันก็เปลี่ยนหน้าจอด้วยหน้าจอใหม่เอี่ยมเลย สุดท้ายโทรศัพท์เครื่องนั้นก็ถูกส่งมอบให้กับนามิ สเตพี โดยดูเหมือนว่าจะไม่มีร่องรอยการใช้งานใด ๆ เลย การได้เห็นโทรศัพท์เครื่องใหม่เอี่ยม นามิก็มีความสุขมากเช่นกัน เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน แต่เธอจะไม่มีวันรู้ ขณะที่เธอหันหลังกลับและปลดล็อกโทรศัพท์ของเธอ โทรศัพท์ของอาจุน หน้าจอที่เหมือนกับหน้าจอโทรศัพท์ของเธอปรากฏขึ้นเช่นกัน ด้วยเทคนิคการควบคุมระยะไกล อาจุนสามารถรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์ของนามิได้ รวมถึงข้อความทุกข้อความที่เธอส่งด้วย ทุกสายโทรศัพท์ที่ฉันรับ อาจุนมองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน ราวกับว่าเขากำลังใช้โทรศัพท์ของตัวเองอยู่ หลังจากนามิหลับไปในตอนกลางคืน โทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง เริ่มใช้งานได้เองโดยอัตโนมัติ อาจุนกำลังรับข้อมูลของเธอผ่านทางรีโมทคอนโทรล รวมถึงตำแหน่งที่ตั้งบ้านของนามิด้วย เส้นทางรถไฟใต้ดินที่ฉันใช้ทุกวัน เล็ก บัญชีสำรองของบัญชีนั้น ตามที่ฉันต้องการ บัญชีสำรองของบัญชีนั้น ยอดเงินคงเหลือในบัตรธนาคาร และประวัติการสนทนากับเพื่อน และเพื่อนร่วมงานเป็นต้น อาจุนรู้จักนามิอย่างถ่องแท้เหมือนกับที่เขารู้จักตัวเองดี หลังจากเขียนข้อมูลทั้งหมดของนามิลงในสมุดบันทึกเสร็จแล้ว อาจุนเปิดรูปผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาบนคอมพิวเตอร์ของเขา หญิงคนนั้นถูกมัดมือไว้ด้านหลังและจุ่มตัวลงในน้ำ นี่เป็นการลักพาตัวอย่างชัดเจน อาจุนยังคงนิ่งเฉย ไม่แสดงอารมณ์ใดๆ จากนั้นภาพถ่ายของผู้หญิงคนนั้นก็ถูกแทนที่ด้วยภาพถ่ายในชีวิตประจำวันของนามิ ดูเหมือนว่านามิจะเป็นรายต่อไป ในช่วงเวลานี้ ตำรวจค้นพบคดีฆาตกรรมหลายคดี เหยื่อทั้งหมดเป็นหญิงสาว นายอำเภออยู่ใต้ต้นไม้ที่ฝังศพอยู่ พบขวดปุ๋ยบำรุงต้นไม้ที่ถูกทิ้งไว้ และต้นไม้ต้นนี้ถูกปลูกโดยลูกชายของนายอำเภอตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก นายอำเภอและภรรยาของเขาหย่าร้างกันเมื่อหลายปีก่อนแล้ว อาจุนลูกชายของฉันจากบ้านไปนานหลายปีแล้ว เด็กเล็กเติบโตขึ้นมาโดยลำพัง เป็นไปได้มากที่จะเดินผิดทาง นายอำเภออดสงสัยลูกชายตัวเองไม่ได้ จากการตรวจสอบของเพื่อนร่วมงานพบอัตราส่วน1 ต่อ 55 อาจุนไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ 12,155 เป็นไปได้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาอาจไม่มีโทรศัพท์มือถือ แต่สำหรับคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือด้วยซ้ำ ที่จริงแล้วพวกเขาเปิดร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือ นี่เป็นเรื่องที่น่าสงสัยอย่างชัดเจน เร็วๆนี้ นายอำเภอพบอพาร์ตเมนต์ของอาจุนแล้ว ที่นั่น เขาค้นพบนามบัตรหลายใบที่มีข้อมูลประจำตัวปลอม และทรัพย์สินส่วนตัว เช่น โทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นของเหยื่อหลายราย นอกจากนี้ยังพบสมุดบันทึกที่บรรจุข้อมูลส่วนตัวของเหยื่ออีกด้วย นายอำเภอค่อนข้างแน่ใจ ลูกชายของเขาเองนั่นแหละคือฆาตกร ตอนที่ฉันตกอยู่ในความทุกข์ ลูกชายของฉันส่งข้อความมาหาฉัน ในขณะนั้นเขาอยู่ข้างนอกคอยดูแลพ่อของเขาอยู่ นายอำเภอจึงวิ่งไล่ตามเขาไป แต่อาจุนหายตัวไปแล้ว เมื่อเขากลับมา อาจุนทำลายหลักฐานทั้งหมดในห้องแล้ว นายอำเภอพบตัวแม่ของหนึ่งในเหยื่อแล้ว ตามความเห็นของอีกฝ่ายหนึ่ง ลูกสาวทำโทรศัพท์หายโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่เธอจะถูกฆาตกรรม ต่อมามีคนใจดีคนหนึ่งพบโทรศัพท์เครื่องนั้น และนำไปซ่อมที่ร้านซ่อมโทรศัพท์ อย่างชัดเจน นามิผู้ซึ่งเคยมีประสบการณ์คล้ายกัน จึงเป็นเป้าหมายต่อไปของอาจุน หลังจากได้รับข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดของเหยื่อแล้ว อาจุนปลอมตัวเป็นแขก เข้าใกล้เหยื่อที่ร้านกาแฟของคุณพ่อของนามิ นามิซึ่งเป็นคนไร้เดียงสาจึงไม่รู้เรื่องอะไรเลย อาจุนแซงทำเป็นว่ามีความสนใจเหมือนกับนามิ อย่างแรกเลย ฉันซื้ออัลบั้มของวงดนตรีวงหนึ่งจากเธอ ต่อมาเขาได้มอบตั๋วเข้าชมการแข่งขันกีฬาที่นามิชื่นชอบให้แก่เธอ มีความสนใจเหมือนกัน นามิยิ่งลดความระแวงลงไปอีก เมื่ออยู่ต่อหน้าชายหนุ่มรูปงามตรงหน้า ต่างจากนามิ ตั้งแต่แรกเริ่มพ่อก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้ค่อนข้างแปลก ท่าทีของเขาไม่เป็นมิตร เตือนลูกสาวของคุณให้รักษาระยะห่างจากเขา แต่นามิกลับไม่เห็นด้วย ในทางตรงกันข้าม ผมรู้สึกว่าพ่อของผมขี้ระแวงเกินไป เธอไม่รู้ ฉากที่เธอกำลังโต้เถียงกับพ่อของเธอ อาจุนสามารถมองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจนผ่านการตรวจสอบจากระยะไกล คืนนั้น นามิและเพื่อนสนิทของเธอคุยกันเรื่องอาจุน แม้กระทั่งตอนนี้เธอก็ยังคิดว่าเขาเป็นคนใจดีอบอุ่นและหล่อเหลาอยู่ดี เธอไม่รู้เลยสักนิด ขณะที่เธอกำลังคุยกับเพื่อนสนิทของเธอ อาจุนใช้ตัวตนของเธอเพื่อคุยโทรศัพท์กับพ่อของเธอ หลังจากรู้ว่าพ่อของนามิสงสัยเขา อาจุนปลอมตัวเป็นนามิแล้วส่งลิงก์ผ่านโทรศัพท์ของเขา เขาโกหกและขอให้พ่อดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม โดยอ้างว่าเป็นเพื่อการทำงาน เมื่อเห็นว่าจดหมายฉบับนี้ถูกส่งมาจากลูกสาวของเธอ คุณพ่อซึ่งไม่ทันตั้งตัวจึงเป็นคนติดตั้งมันเอง ตามมาติดๆเป็นข้อความเกี่ยวกับพัสดุชิ้นหนึ่ง พ่อออกมาที่ประตูเพื่อรับพัสดุ โดยไม่ทันตั้งตัว อาจุนก็ฟาดศีรษะเขาจากด้านหลัง อาจุนลักพาตัวพ่อของนามิไป นอกจากนี้เขายังโพสต์ข้อความในนามของตัวเองว่าร้านกาแฟปิดให้บริการชั่วคราว CMON เหตุการณ์นี้ทำให้นามิไม่รู้เลยว่าพ่อของเธอถูกลักพาตัวไป ในความเป็นจริง ตั้งแต่การพบโทรศัพท์ของนามิไปจนถึงการลักพาตัวพ่อของนามิ เขาใช้เวลาเพียง 3 วันเท่านั้น แน่นอน ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากโทรศัพท์มือถือ ตามรอยพ่อของนามิ อาจุนเริ่มกำจัดคนรอบข้างของนามิออกไป ก่อนหน้านี้ เพื่อเป็นการตอบแทนนามิพนักงานที่ทำงานมานาน หัวหน้าบริษัทขึ้นเงินเดือนให้เธอเป็น2 เท่า แต่เรื่องนี้ถูกเก็บเป็นความลับจากพนักงานคนอื่นๆ อาจุนรู้เรื่องนี้ดีมาก ดังนั้นในแชทกลุ่มของบริษัท เขาโพสต์ข้อความที่ยั่วยุเพื่อนร่วมงานโดยเจตนา ในขณะที่ปลอมตัวเป็นนามิ CMON นามิจงใจใส่ร้ายป้ายสีบริษัทในบัญชีโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเธอ การกระทำนี้เป็นอันตรายถึงชีวิตอย่างแท้จริง แสดง การกระทำนี้เป็นอันตรายถึงชีวิตอย่างแท้จริง อดีตเพื่อนร่วมงานของนามิในตอนนี้ดูถูกเธอ หัวหน้างานที่เดิมทีวางแผนจะเลื่อนตำแหน่งให้นามิ เขาถูกไล่ออกด้วยความโกรธเช่นกัน แค่นั้นแหละ นามิสูญเสียความสัมพันธ์ที่เธอรักไปอย่างง่ายดาย และงานที่เลี้ยงชีพ เธอเพิ่งตระหนักได้ในขณะนั้นเอง โทรศัพท์ของฉันถูกแฮ็ก เพื่อนสนิทของเธอพาเธอไปที่แผนกความปลอดภัยทางไซเบอร์ของสถานีตำรวจเพื่อแจ้งความเรื่องอาชญากรรม แต่ฝ่ายตรงข้ามเรียกร้องให้นามิแสดงหลักฐานว่าบัญชีของเขาถูกแฮ็ก แม้แต่ตำรวจก็ยังสงสัยว่านามิอาจส่งข้อมูลไปโดยไม่ได้ตั้งใจ นามิและเพื่อนสนิทของเธอระดมความคิดกันกำลังพยายามตามหาแฮกเกอร์ลึกลับคนนี้ พูดตามหลักตรรกะแล้ว บัญชีโซเชียลมีเดียสำรองของนามิ มีเพียงเธอและเพื่อนสนิทของเธอเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ เธอไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไร นามิขอความช่วยเหลือจากจุน ซึ่งเป็นเจ้าของร้านซ่อม อาจุนแกล้งทำเป็นช่วย เขายังยอมรับด้วยว่ามีการติดตั้งสปายแวร์ลงในโทรศัพท์ของนามิ เขายังแสร้งทำเป็นใจดีและให้คำแนะนำกับนามิอีกด้วย ห้ามคลิกที่ลิงก์ที่ไม่คุ้นเคยเด็ดขาด แน่นอน การกระทำของอาจุนไม่ได้เกิดจากความเมตตาอย่างแท้จริง ตอนที่เพื่อนสนิทของฉันไม่ทันมอง เขาแอบบอกเรื่องนี้กับนามิ ไม่พบร่องรอยการดาวน์โหลดสปายแวร์จากระยะไกลลงในโทรศัพท์ แต่กลับถูกติดตั้งโดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยตรง เขาคาดว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่กับนามิเมื่อคืนนี้ เขาลอบเข้าไปแก้ไขข้อมูลในโทรศัพท์ของเธอ หลังจากที่อาจุนพูดแบบนั้น นามิมีผู้ต้องสงสัยอยู่ในใจแล้ว บุคคลที่อยู่กับเธอเมื่อคืน และสามารถเข้าถึงโทรศัพท์ของเธอได้ เฉพาะเพื่อนสนิทเท่านั้น นามิอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามกับเพื่อนสนิทของเธอ เมื่อเผชิญกับความไม่ไว้วางใจของนามิ เพื่อนสนิทของฉันจากไปอย่างหัวเสีย นับจากจุดนี้เป็นต้นไป นามิสูญเสียเพื่อนที่สำคัญที่สุดของเธอไป อาจุนเห็นเพื่อนสนิทของเขาร้องไห้ แต่เขาหลบไปด้านข้าง เผยให้เห็นรอยยิ้มเยาะเย้ยแห่งชัยชนะ ดูวิดีโอตลกๆที่ฉันเคยทำกับเพื่อนสนิทเมื่อนานมาแล้ว นามิร้องไห้ด้วยความเศร้า เธอโยนโทรศัพท์ทิ้งไป แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่าร้านซ่อมที่เคยซ่อมหน้าจอให้เธอคือร้านไหน ตอนนี้นายอำเภอกำลังตรวจสอบที่อู่ซ่อมรถ น่าเสียดาย หลักฐานทั้งหมดภายในอู่ซ่อมรถถูกทำลายหมดแล้ว นายอำเภอค้นพบจากเบาะแสที่เหลืออยู่ ในร้านมีแบบฟอร์มแจ้งซ่อมทั้งหมด 8 ฉบับ 7 คน 10 ลบ 3,348 หญิง ชื่อของลูกค้าในหนังสือมอบอำนาจที่เหลืออยู่ นั่นคือนามิ นามิไปที่ร้านซ่อม และเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเธอให้ผู้บังคับการฟัง นายอำเภอเอ่ยชื่อของฆาตกรออกมา นามิจึงตระหนักได้ในที่สุด เธอเข้าใจผิดคิดว่าเพื่อนสนิทของเธอเป็นคนทรยศ การเข้าใจผิดคิดว่าปีศาจเป็นคนดี แต่เธอก็ยังประมาทอาจุนอยู่ดี เธอเชื่อว่าจุดประสงค์ของอาจุนในการติดตั้งสปายแวร์ในโทรศัพท์ของเธอ คือ เพียงเพื่อจุดประสงค์ในการสอดแนม และอัปโหลดวิดีโอที่ไม่เหมาะสม เพื่อฟื้นฟูชีวิตให้กลับสู่ภาวะปกติ นามิตัดสินใจ เราต้องจับตัวคนร้ายคนนี้ให้ได้ เธอวางแผนที่จะใช้โปรแกรมสอดแนมให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง อาจุนคิดว่าเธอยังไม่รู้อะไรเลย เขาถูกเชิญไปบ้านโดยไม่ถูกต้อง โปรดดูหน่อยครับ ค่ะ คุณได้ติดตั้งโปรแกรมเดียวกันนี้ในคอมพิวเตอร์ของคุณหรือไม่ สิ่งนี้ถูกใช้เพื่อล่อให้เขากลับบ้าน จากนั้นนายอำเภอจึงฉวยโอกาสจับกุมตัว คืนนั้น แผนการถ่ายภาพของนามิพร้อมแล้ว อาจุนติดกับดักเข้าแล้ว มุ่งหน้าไปยังบ้านของนามิ เมื่อเห็นสิ่งนี้ นายอำเภอและเพื่อนร่วมงานได้ปิดล้อมอาจุนจากทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่อาจุนไม่สนใจเลยสักนิด แต่พวกเขากลับเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายโดยตรง นายอำเภอจึงมองดู คนที่อยู่ตรงหน้าฉันไม่ใช่ลูกชายของฉัน อาจุนก็แสร้งทำเป็นไร้เดียงสาเช่นกัน ฉันรู้สึกเหมือนเป็นแค่คนสัญจรผ่านไปผ่านมาแถวบ้านนามิเท่านั้น ฆาตกรไม่ได้หลงกลเหยื่อล่อ ตำรวจทำได้เพียงสั่งการนามิเท่านั้น ช่วงเวลานี้ควรไปพักอยู่กับเพื่อนจะดีที่สุด คืนนั้น นามิเปลี่ยนไปใช้โทรศัพท์สำรอง จากนั้นพวกเขาก็มาถึงบ้านหลังเก่าที่พ่อของพวกเขาเคยอาศัยอยู่ อาจุนได้ซ่อนเตียงของพ่อของนามิไว้เรียบร้อยแล้ว นามิคิดว่าพ่อของเธอคงเข้านอนไปแล้ว จากนั้นเขาก็เริ่มเลื่อนดูโทรศัพท์อีกครั้ง ทันใดนั้นเอง อาจุนส่งข้อความ เขารู้เรื่องที่นามิเปลี่ยนโทรศัพท์แล้ว พวกเขายังโทรศัพท์ด้วยเสียงอีกด้วย นามิลังเล แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือของพ่อสั่นอยู่ในห้องของเขา นามิรู้บางอย่าง เธอวิ่งไปที่ห้องนอนของพ่อเปิดผ้าห่มออกแล้ว องอ จริงหรือ พ่อไม่อยู่ที่นี่เลย นามิหยิบโทรศัพท์ออกมาทันที แล้วกดหมายเลขของนายอำเภอ แต่ตัวเลขที่ฉันเพิ่งป้อนเข้าไปนั้น หายไปทีละตัว แทน นามิถูกถ่ายภาพหลายครั้งด้วยกล้องที่ซ่อนไว้ในโทรศัพท์ของเธอ ใช่ เมื่อไม่กี่วันก่อน ตอนที่อาจุนบุกเข้าไปในบ้านของนามิ พบโทรศัพท์สำรองแล้ว แน่นอนว่าการดัดแปลงแก้ไขบางส่วน ย่อมเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ กระทันหัน เสียงของพ่อดังขึ้น นามิรีบไปดูด้วยความกังวลใจเมื่อได้ยินเสียงนั้น ได้ยินได้ แต่เรื่องนี้เกี่ยวกับปากเสียงที่ฉันมีกับพ่อเมื่อไม่กี่วันก่อน ลองดูสิ อาจุนกำลังถือโทรศัพท์อยู่ในห้องนั่งเล่น หน้าจอโทรศัพท์ เป็นฉากที่เธอทะเลาะกับพ่อของเธอ นามิถามถึงที่อยู่ของพ่อเธอ แต่อาจุนกลับเปิดวิดีโอในโทรศัพท์ของเขาอย่างใจเย็น ในคลิปมีภาพเหตุการณ์ที่พ่อของนามิถูกลักพาตัวไป นามิตกใจ เธอวิงวอนอาจุนให้ไว้ชีวิตพ่อของเธอ แต่การคุยกับอาจุนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขาเรียกร้องให้นามิส่งข้อความไปบอกนายอำเภอตามที่เขาได้สั่งไว้ บอกไปว่าคุณนอนหลับแล้ว และจะติดต่อฉันพรุ่งนี้ เพื่อความปลอดภัยของพ่อ นามิไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำตามที่ได้รับคำสั่ง อาจุนได้ยื่นคำขออีกอย่างหนึ่ง หากภายใน 24 ชั่วโมง ใครก็ตามในโทรศัพท์ของนามิที่ติดต่อเธอ จากนั้นเขาจึงปล่อยตัวพ่อและลูกสาวไป แน่นอน อาจุนทำสิ่งนี้ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม เขายื่นข้อเรียกร้องเดียวกันนี้ต่อผู้หญิงทั้ง7คนที่เขาฆ่า แต่ไม่ว่าใครจะเป็นใครก็ตาม ฉันไม่ได้รับข้อความหรือโทรศัพท์จากใครเลย อาจุนรู้ ในยุคนี้คุณสามารถติดต่อผู้คนได้เพียงแค่แตะปลายนิ้ว นอกจากนี้ยังอาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนพังทลายลงในพริบตาได้อีกด้วย กล่าวโดยสรุปแล้ว อาจุนหาข้ออ้างไปห้องน้ำ นามิพยายามแอบเข้าไปโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว โดยไม่คาดคิดอาจุนกำลังจ่อมีดไปที่พ่อของเธอ พ่อถูกมัดและขยับตัวไม่ได้ ขณะแช่น้ำในอ่างอาบน้ำ นามิไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยอมผูกเท้าของเธอเข้าด้วยกัน เช่นเดียวกับกรณีของนามิ อาจุนก็ให้คำมั่นสัญญาเช่นเดียวกับพ่อของเธอ แต่ตอนนี้เวลาผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้ว ยังไม่มีใครติดต่อเขาเลย จากนั้นอาจุนก็ทำตามที่ตกลงกันไว้ เปิดก๊อกน้ำอ่างอาบน้ำ พ่อถูกน้ำกลืนหายไปในทันที ช่วงเวลานี้ นามิเกือบจะคำรามออกมาขณะที่อ้อนวอนจุน ตราบใดที่พ่อได้รับการปล่อยตัว เธอเชื่อฟังอาจุนในทุกเรื่อง โดยไม่คาดคิด อาจุนเรียกร้องให้นามิฆ่าพ่อของเธอด้วยตัวเอง จากนั้นเขาก็โยนนามิลงไปในอ่างอาบน้ำ ภายใต้แรงกดดันของนามิ พ่อตกลงไปในน้ำและหายใจไม่ออกอีกต่อไป แต่อาจุนหัวเราะและตบหน้านามิที่กำลังสิ้นหวัง สุดท้ายฉันตั้งรูปนี้เป็นภาพพื้นหลังบนโทรศัพท์ของนามิ อาจุนเดินกลับเข้าห้องนั่งเล่นด้วยท่าทางผู้ชนะ แต่พวกเขาพบนามบัตรของหัวหน้าตำรวจตกอยู่บนพื้น มันเขียนไว้บนนั้น ห้ามส่งข้อความให้โทรศัพท์เท่านั้น นี่คือวิธีที่นามิและนายอำเภอสื่อสารกัน อาจุนรู้ตัวทันทีว่าเขาถูกหลอก เขาเพิ่งให้นามิส่งข้อความไปหาผู้ว่าการอำเภอ จริงหรือ นายอำเภอและเพื่อนร่วมงานได้หลบออกไปหลบอยู่ด้านนอกแล้ว ทั้งสองบุกเข้าไปทีละคนและจับตัวอาจุนไว้ได้ ผู้กำกับตำรวจทุบตีอาจุนจนศีรษะเลือดออก พวกเขาพบสมุดบันทึกที่มีข้อมูลของลูกชายเขาอยู่ข้างๆ จากเนื้อหาข้างต้นโปรดตัดสิน อาจุนฆ่าลูกชายของหัวหน้าตำรวจ จากนั้นเขาจึงยืมตัวตนของผู้อื่นมาใช้ เปลี่ยนลูกชายของเขาให้กลายเป็นฆาตกร ด้วยความสิ้นหวัง นายอำเภอจ่อปืนไปที่อาจุน แต่อาจุนกลับไม่แสดงความกลัวเลย เขารู้ว่าตำรวจไม่กล้าทำอะไรเขาหรอก ในเวลาเดียวกัน เพื่อนร่วมงานของนามิช่วยเธอขึ้นมาจากอ่างอาบน้ำ แต่ดูเหมือนว่าพ่อจะหมดหนทางที่จะช่วยเหลือได้แล้ว ฟังเสียงอันชั่วร้ายของอาจุน นามิแอบหยิบปืนของเพื่อนร่วมงานแล้วเดินตรงไปยังอาจุน ในชั่วพริบตาเดียว เสียงปืนแห่งการแก้แค้นดังสนั่นในความมืด ในเวลาเดียวกัน เสียงของพ่อของนามิดังขึ้นมา ในที่สุด พ่อของฉันก็ช่วยดึงฉันกลับมาจากขอบเหวแห่งความตายได้สำเร็จ นามิโอบกอดพ่อของเธอและร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้ ประสบการณ์อันน่าหวาดกลัวนี้ เธอไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนั้นอีกเลย หลังจากปิดคดีแล้ว นามิและเพื่อนสนิทคืนดีกัน และกลับไปที่ร้านกาแฟกับพ่อของเธอ บนโทรศัพท์มือถือ รายงานข่าวต่างๆ ยังคงนำเสนอความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์อันตรายของนามิอย่างต่อเนื่อง แต่ผู้คนไม่ได้มองเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สม่ำเสมอ หลายคนที่เห็นข่าวต่างพูดถึงนามิในกลุ่มแชท พวกเขายังวางแผนที่จะถ่ายรูปกันที่ร้านกาแฟของคุณพ่อของนามิด้วย ภายในร้านกาแฟ มีคนแอบใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพนามิ นามิหันกลับมาด้วยความประหลาดใจ บางที ฝันร้ายนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ ยุคสมัยที่ไม่สงบ ยุคแห่งการระเบิดของข้อมูล ยุคแห่งการสนุกสนานจนตาย พวกเราเป็นฝ่ายที่เล่นโทรศัพท์มือถือกันหรือเปล่า หรือว่าโทรศัพท์ของเรากำลังหลอกเราอยู่กันแน่ ทุกสิ่งย่อมมีข้อเสีย การชื่นชอบความสะดวกสบายของเทคโนโลยีนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย แต่ทุกสิ่งที่มากเกินไปย่อมเป็นอันตราย Sport 10 485 32.4 32 ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้การรั่วไหลของข้อมูลและปัญหาด้านความเป็นส่วนตัวเพื่อประณามความชั่วร้ายในยุคสมัยของเรา
KBSN
เหมือนกับนามิ เรามักเลือกที่จะเชื่อใจคนแปลกหน้าบนโซเชียลมีเดียมากกว่า นอกจากนี้พวกเขายังไม่ต้องการไว้วางใจญาติสนิทของตนเองด้วย ฉันยอมติดอยู่กับโทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ดีกว่า แต่พวกเขากลับไม่เต็มใจที่จะใช้เวลากับคนที่พวกเขารัก เราต่างจดจ่ออยู่กับพื้นที่เล็กๆ บนโทรศัพท์มือถือของเรา แต่พวกเขาลืมไปว่าโลกภายนอกยังกว้างใหญ่กว่านี้ เครื่องมือที่ดูเหมือนจะสะดวกสบาย มันกำลังกัดกร่อนชีวิตและสังคมของเราไปทีละน้อย เธอจะเป็นนามิคนต่อไปหรือไม่ โลกแห่งความเป็นจริง ใช้สมองคิดวิเคราะห์ เราควรวัดมันด้วยรอยเท้าของเราเอง อย่าปล่อยให้เครื่องมือกลายเป็นเจ้านายของเรา ถ้าเป็นไปได้ วางโทรศัพท์ลงก่อน พูดคุยกับครอบครัวและเพื่อนๆ ไปโรงเรียน ไปเดินเล่นกันเถอะ ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆ มากมาย ไม่ใช่บนโทรศัพท์มือถือ ภาพยนตร์จบลงแล้ว ใช้ได้ จบแค่นี้สำหรับวันนี้ การกดไลค์เป็นสิ่งที่น่ายินดี ข้อความ ระวังด้วงข้าว เช็คอินทุกวันเพื่อดูหนังกับหนอนข้าว ฉันยิ้มได้ทั้งวันเลย